<laughs>
อ๋อค่ะพ่อท่านก็คือตอนนี้ค่ะเราพวกเรากลุ่ม อ่าจะมีสมาชิกโดยเฉพาะที่เป็นผลชของแต่ละที่อะค่ะจะมีสันอ่ามีบ้านราชมี Santi Asoke มีปฐมอโศกแล้วก็วังจันทร์พฤกษา แล้วก็มีท่านก็มีติดต่อทะเลธรรมไว้แต่ว่าที่เข้าร่วมประชุมกันล่าสุดที่เป็นผรชนะคะพ่อท่านก็จะมีเนี่ยมีบ้านราชมีปฐมมีสันติแล้วก็มีวังจันทร์พฤกษา ก็ประชุมกันว่าเราจะร่วมกันจัดค่ายออนไลน์เป็นค่ายอุโบสถศีลเอื้อกับคนข้างนอกที่ เขาอยากมาวัดแต่ว่ายังมาไม่ได้อะค่ะ ก็เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เขา อยากจะปฏิบัติอยู่ ไม่ไม่ใช่แค่แบบฟังธรรมผ่านหน้าจออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้เขามีเข้ามามีส่วนร่วม เป็นการซูมแบบนี้ค่ะเพื่อมาพบสมณะสิกขมาศแล้วก็พบหมู่กลุ่ม จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าทุกคนก็เห็นดีเห็นด้วยแล้วก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะว่า จะมาร่วมช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ แล้วก็มีกำหนดการว่าเราจะจัดกันวันที่สิบถึงสิบสองธันวาคมนี้ค่ะพ่อท่านเดือนหน้าค่ะก็เป็นค่ายสามวันเหมือนที่เรามาวัดจริงๆเลยค่ะพ่อท่าน ก็คือเริ่มวันศุกร์เย็นเลยปฏิญาณตน ปฏิญาณตนให้ท่านรบกวนนิมนต์ท่านสมณะพาปฏิญาณตนแล้วก็ช่วงสองทุ่มถึงสองทุ่มสี่สิบห้า แล้วก็วันเสาร์ วันอาทิตย์เนี่ยกิจกรรมก็จะคล้ายกันก็คือจะมีตื่นมาทำวัด แต่ว่าการทำวัดเนี่ยบางช่วงเนี่ย เราก็อาศัยที่ที่เขามีอยู่แล้วอย่างที่บ้านราชก็มีเทศทำวัดเช้าอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะอาศัยตรงนั้นอะฟังจากตรงนั้นไม่ต้องเข้าซูม แล้วก็จะมีกิจกรรมมาพอฟังธรรมะเสร็จก็จะมีโยคะด้วยก็มีพี่แยมจะมาช่วย พาทำโยคะผ่านซูมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงอื่นๆเนี่ยก็จะมีพบพระเกจิเหมือนกันเลยก็จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยในซูมมีพบพระเกจิเป็นกลุ่มย่อยๆแล้วก็ จะมีฟังธรรมอันไหนที่ฟังธรรมออนอ่าที่ฟังผ่านทีวีได้ก็ฟังผ่านทีวีพอฟังธรรมเสร็จเราก็จะมีการมาสรุปสภาวะธรรมกันผ่านซูม อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการ เอื้อให้ทุกคนได้มา มีส่วนร่วมมากขึ้นเป็นเวลาสามวันเหมือนกับที่เราไปวัดจริงๆอะค่ะ ก็คิดว่ายกวัดอ่าเขาโอโอใช้คำว่าบวรออนไลน์ได้ไหมคะ <laughs> เป็นบวรออนไลน์ก็คือเหมือนกับเออไม่ได้มาวัดแต่ว่าเนี่ยแหละยกมาไว้ในออนไลน์แล้วก็อ่าตอนนี้ผู้รับใช้ที่เข้ามาร่วมกันก็มีประมาณสิบ สิบเจ็ด รวมสมณะสิกขามาสที่มาเป็นที่ปรึกษาด้วยก็มีอยู่สิบเจ็ดคน แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาเข้าก็มีผู้รับใช้อยู่ค่ะเพราะท่านกิจกรรมน่าจะดำเนินไปได้ด้วยดี ค่ะ ก็เดี๋ยวจะช่วยช่วยกันประชาสัมพันธ์ค่ะ ถ้าถ้ามีคนสนใจเยอะก็ก็น่าจะดี กิจกรรมนี้น่าจะเป็นประโยชน์ เป็นการกระตุ้นให้ ให้เราปฏิบัติธรรมให้มันเข้มข้นขึ้น บางทีเราอยู่บ้านอยู่ข้างนอกก็ก็มีหย่อนยานเหมือนกัน แล้วก็อาศัยอย่างส่วนตัวโอเองเนี่ยโอได้รับประโยชน์จากการอย่างมาพบพ่อท่านอย่าง พยายามสนใจที่จะฟังธรรมบ่อยๆ รู้สึกจิตเรามันก็น้อมไปในธรรมอะค่ะ ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์มากค่ะ กิจกรรมก็ประมาณนี้ค่ะพ่อท่าน พ่อท่านมีอะไรจะชี้แนะไหมคะ
เยอะแล้ว
<laughs> แต่ว่าปัญหาก็จะมีอยู่ตรงที่ว่า ผู้อายุยาวบางทีที่เขาอยากมา แต่ว่าเขาจะใช้เรื่องเทคโนโลยี ไม่ค่อยเก่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีปัญหาแรกๆ แต่คิดว่าถ้านานไปปรับตัวชินเนี่ยก็น่าจะดีค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่น่าจะยากเกินไป
สอนได้
ค่ะใช่สอนได้ก็ standby พอรชให้สอน
เลขลิงม้าอะไรยังฝึกได้
<laughs>
คนนี้ฝึกไม่ได้
ค่ะ
นอกจากไม่ค่อยอยากจะอะไรร่วม ปิดกั้นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วพ่อท่านเนี่ยตัวอย่างมากเลยใช้ไอ้โปรแกรม InDesign ได้เนี่ยบางอย่าง อาตมา ใช้ไม่เป็นนะเพราะท่านใช้เป็น กดแบบไอ้ทำตัวหนังสือต่างๆอ่ะ ไอ้ใช้คีย์ลัด ทำให้ตัวมันบีบออกอะไรเงี้ยเพราะท่านทำเป็น เราใช้ไม่เป็น
<laughs>
เออเพราะท่านเป็นตัวอย่างอะว่าคือถ้าตั้งใจจะใช้มาใช้ได้แหละเทคโนโลยีอะอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็บางคนเขาก็มีลูกหลานช่วยอยู่
ได้ ได้ไปทำเขาทำมาก่อนนี่นะไอ้ค่ายเนี่ยเป็นไงเล่าให้ฟังสิแสงอรุณเขาทำยังไงอ่ะ
ใช่ มีอะไรแนะนำช่วยด้วยค่ะ
นะคะ
เขา
ค่ะ
ค่ะ
ไปทำมาช่วยโอ้นี่ จะได้
<laughs>
ก็ก็ตอนแรกนะเจ้าค่ะที่ที่ที่จะเริ่มทำค่ายเพราะว่ามีพี่น้องที่ไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกที่มจรเจ้าค่ะท่านได้ไปเข้าวิปัสสนานะคะวิปัสสนาที่ของของท่านที่ว่านักศึกษาปเอกต้องเข้าวิปัสสนาสี่สิบห้าวันปโทสามสิบวันนะคะเราก็เห็นการเข้าวิปัสสนาแบบออนไลน์เจ้าค่ะว่า
เข้ากับมจร
เขาพาเดินค่ะ
มาเดินจงกรมออนไลน์
ใช่ใช่ค่ะใช่แล้ว แล้วพี่น้องจิตอาสาก็เลยมาหารือกันว่าเอ๊ะ เขายังวิปัสสนาออนไลน์ได้เลยทำไมเราไม่ทำค่ายออนไลน์แบบเข้าซูมอ่ะเจ้าค่ะ เพราะว่าตอนตอนแรกที่เราทำค่ายปีแรกอะเจ้าค่ะก็คือเราแค่ให้ท่านอาจารย์อะบรรยายผ่าน Facebook ผ่าน ผ่านเอ่อ YouTube อะค่ะแต่ไม่มีปฏิสัมพันธ์แบบพี่น้องที่เข้าซูมแบบนี้อะเจ้าค่ะ พอมีระบบซูมเข้ามาแล้วก็เห็นรูปรอยของทางมจรท่านทำอะค่ะ เราก็เริ่ม ให้พี่น้องเข้าซูมบ้างนะเจ้าค่ะ พอเข้าซูมใช่ไหมเจ้าคะแล้วเราก็เอ๊ะพอเข้าซูมไม่ให้เขาทำกิจกรรมอะไรแล้วก็ทำตารางอะค่ะว่าวันนี้เรามีรายการอะไรบ้างช่วงเวลากี่โมงเนี้ยเนี้ยนะคะก็จะมีว่า รายการอาหาร ช่วงเที่ยงนะคะช่วง ช่วงเช้าก็จะมีบรรยายสุขภาพตอนบ่ายก็มีวิชาการแล้วก็ตอนเย็นจะเป็นบรรยายธรรมะของท่านอาจารย์หมอเขียวนี่ค่ะแล้วจะมีตารางเวลาเขาดูค่ะว่า เขาสามารถมาร่วมกิจกรรมช่วงไหนได้บ้างนะคะพอมีตารางให้ดูชัดเจนเสร็จปุ๊บ ก็จะมีอยู่หลังจบค่ายก็จะมีให้แต่ละคนมาส่งการบ้านหรือมาเล่าสภาวะธรรม ที่ได้จากการปฏิบัติว่าเป็นอย่างไรทั้งกายและใจอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการมีการปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นระหว่าง คนที่มารับการอบรมแล้วก็คนที่ให้รับการอบรมด้วยว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรค่ะอันนี้ก็ก็ดีนะคะเราก็จะมีช่วงของทุกวันนะที่เป็นช่วงประมาณบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะที่มีการตอบปัญหา เรียกว่าสายด่วนสุขภาพพึ่งตนนะคะช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่พี่น้องชาวค่ายที่มีปัญหาสุขภาพกายใจค่ะจะเข้ามาขอรับการปรึกษากับพี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมมาเจ้าค่ะ ก็ ก็ได้เห็นว่าเออเป็นการช่วยแบบออนไลน์แล้วแล้วข้อดีของการทำออนไลน์ก็คือว่า ประหยัดค่าเดินทางนะคะแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายมาก แล้วก็พี่น้องจิตอาสาก็สามารถบำเพ็ญได้ทั่วโลกค่ะเพราะว่าเป็นการ ร่วมไม้ร่วมมือของทาง คือคือมีมีอยู่รายการหนึ่งค่ะอย่างอย่างอย่างเช่นรายการโคหรือรายการกสิกรรมไร้สัตว์พิชีวิตผาสุกค่ะ ที่มีพี่น้องจิตอาสาจากอเมริกาขอเข้ามาบำเพ็ญด้วย เวลาบ้านเราอ่ะเที่ยงวันแต่เวลาบ้านเขาเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ใช่ค่ะแล้วแล้วท่านก็ได้มาบำเพ็ญด้วยค่ะก็ท่านก็เห็นว่าโอ้ท่านก็มา มาเสียสละมาท่านก็บอกว่าท่านยินดีมากเลยนะท่านจะนอนให้เร็วหน่อยแล้วก็ตื่นให้เช้าขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นความเสียสละความ ร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องในการทำค่ายออนไลน์ครั้งนี้ค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะ
เอกของมจรเขาเรียกน่าจะเรียกว่าสมถะออนไลน์เนาะ
<laughs>
มาเลยเพราะพาเดินจงกรมออนไลน์อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่สมถะออนไลน์
เออ ของเรา
สมถะออนไลน์
กรรมเยอะกว่าของเขาตั้งเยอะนะ ใช่ไหมเราไม่ได้นั่ง
ใช่ พวกพวกหนูก็เวลาเข้าวิปัสสนาเจ้าค่ะตีห้าถึงสามทุ่มนะเจ้าค่ะ แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า มันมันร้อนหน้าหน้ามากเลยเจ้าค่ะเพราะว่า น้องนั่งมานั่งสวดมนต์ตอนตอนตีห้าเสร็จเจ็ดโมงเช้าแล้วก็มานั่งเข้าเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็ บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นแล้วก็พักแล้วก็หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเลยเจ้าค่ะช่วงเวลาเจ็ดวันนี้แบบน่าจะร้อนมากเลย
อ๋ออันนี้จัดเจ็ดวันใช่ไหมคะของ
อยู่ ใช่ค่ะอันนี้ของของของมจรค่ะแต่ว่าถ้าเป็นค่ายค่ายของแพทย์วิถีธรรมจัดสิบวันค่ะ
อ่ะ โหเยอะเลย
สิบวันค่ะ
เราเห็นจิ๊บละแผลลายไม้ว่าอาจารย์ต้องให้เห็นหน้าอยู่ที่หน้าจอตลอดเวลา ห้าม
ใช่
นัดแจ้งว่าวันนี้มีประชุม
ใช่เจ้าค่ะก็เปิด ต้องเปิดกล้องเปิดกล้องให้เขาดูอะเจ้าค่ะ
แปดโมงถึงสิบเอ็ด
คือถ้าถ้าอาจารย์บอกว่าถ้าปิดกล้องเนี่ยอาตมาจะให้ตกเนี่ยเจ้าค่ะ
เพราะว่ารู้สึกพี่น้อง
เออตลกดีแต่มาว่าจะมีคนโกงอ่ะนะเปิดวิดีโออัดวิดีโอไว้ ทั้งวันดีรันไปอะไรเงี้ยนะเราก็อยู่หน้าจอ
<laughs> อัดภาพตัวเองใช่ไหมคะ
เออ
ก็ทำเป็นนั่ง
แต่ว่ากิจกรรมของเขามันไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยโอ้โหทั้งทำงานฟังธรรมสนทนาธรรมเออแต่กิจกรรมที่น่าสนใจคือการตอบปัญหาเนี่ยน่าสนใจ อ่า
มันก็จะอยู่ในช่วงอย่างของเราก็มีนะคะ ท่านก็อยู่ในช่วงที่พบพระเกจิอะค่ะ
ใช่
ว่าเพราะว่าพี่น้องเราเวลาเรา ไปพบท่านสมณะสิกขามาศกลุ่มย่อยอย่างเงี้ย เวลาเขามีคำถามเขาก็จะเจาะประเด็น แล้วท่านสมณะท่านสิกขามาศก็จะ เคลียร์ให้อะค่ะ
อืม
จริงๆช่วงนี้มีประโยชน์โอว่ามันเป็นไฮไลท์มากเลยค่ะที่พบพระเกจิเนี่ย ก็คือหลายคนเลยอย่างที่โอจัดค่ายมานะ โดยตัวโอเองก็ด้วย แล้วก็หลายคนที่เขาฟังก็คือสิ่งที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดจากการมาค่ายเลยก็คือการได้พบพระเกจิเนี่ยค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาได้เจาะกิเลสเขาได้เข้าใจกิเลสตัวเองเพิ่มขึ้นจากการแนะนำของ จากการสอนจากการแนะนำของท่านสมณะสิกขามาศเนี่ยค่ะ ซึ่งมัน มันมีค่ามหาศาลมากเลยบางคนเขาปลดล็อกชีวิตเลยนะคะท่าน ตรงเนี้ย เพราะว่าอย่างอย่างฟังไปเฉยๆมันก็ก็ดีอยู่ดีมากอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการได้ไปพูดคุยเขาได้แบบเอาเอาปัญหาของตัวเองไปบอก อย่างเงี้ย แล้วท่านสมณะท่านก็ท่านสมณะสิกขามาศท่านก็จะเห็นปัญหา ท่านก็จะเจาะให้เลยเป็นคนๆถ้าถ้าถ้าเป็นจุดที่ที่ติดอยู่บางคนนะเขาบอกว่าเขาใช้คำว่าปลดล็อกชีวิตเลยอ่ะมันก็เปลี่ยนเลย ก็เห็นเป็นประโยชน์มากๆค่ะ
ที่ตัวอยู่เฉย
อืม
ค่ะ
ก็เห็นด้วยเห็นด้วยกับโอนะคะ
ๆ
เพราะว่าอย่างอย่างตอนแรกๆที่มีวิปัสสนาเจ้าค่ะ ก็จะมีพระวิปัสสนาจารย์มามาเทศบ้างนะเจ้าค่ะ ตอนที่เทศเนี่ยทุกคนตั้งใจฟังดีมากเลยค่ะ แต่ค่ายหลังๆนี้ไม่มีเทศเลยเจ้าค่ะ เดินนั่งหลับตา อย่างเดียวเลยเจ้าค่ะ
ไม่ต้องออนไลน์ก็ได้ไหมแบบนั้น
เราก็เลยโอ้ค่ะ
<laughs> เนาะ
ค่ะก็กราบขอโอกาสรายงานผลผลิตค่ะหลวงปู่ในในภาพที่ท่านสมณปัจฉาเราเห็นเป็นถั่วแปะจากภูผาฟ้าน้ำเจ้าค่ะ ฉากหลังหนูเจ้าค่ะ
ตัวแปรเลยนะ
มี มีประมาณแปดสีค่ะหลวงปู่หนูนับแล้วค่ะ
สวยจังค่ะ
ค่ะ ก็ตอนตอนแรกนึกว่ามีห้าสีนะเจ้าค่ะ
โอ้
พอนับไปนับมาว่าได้ได้เยอะกว่าห้าเจ้าค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นตำบลป่าแปะก็ปลูกถั่วแปะได้ได้ดีอะเจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็ พี่น้องในโครงการเมล็ดพันธุ์ไร้สารพิษชีวิตผาสุกนี้ก็รอที่เมื่อไหร่ทางโครงการเมล็ดพันธุ์จะตากถั่วแห้งแล้วไปแจกได้นี่ก็รอถั่วแห้งอยู่นะเจ้าค่ะ จะได้ไปแจกต่อในโครงการเจ้าค่ะ เอาความดีมาแลกนะคะ ค่ะ
เอาความดีมาแลกทำยังไง
เออทำยังไงเนาะ
มาแลกกันแบ่งปัน
ลองพูด
อ่าเอาความดี
ค่ะ
ทำยังไง
ทำยังไง
เราก็ให้ให้ท่านบอกว่าเพียงท่านเขียนหรือเล่าความดีที่ท่านทำเช่นปฏิบัติศีลลดละเลิกกิเลสอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็
โอ้ ก็พูดเราได้อะไรก็พูดเราได้อย่างนั้นนะ
อ่า ค่ะ ค่ะแล้วก็แล้วก็ทำยาเก้าเม็ดดีอย่างไรนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมไร้สารพิษของแต่ละบ้านเจ้าค่ะน้องปูคะแต่ละท่านเขียนละเอียดมากเลยนะเจ้าค่ะแล้วก็ไม่ได้แค่เขียนอย่างเดียวนะเจ้าค่ะส่งภาพ ที่บ้านมาให้ดูด้วยเจ้าค่ะแล้วก็อัดวิดีโอว่าที่บ้านเขาปลูกอะไร บางคนก็ส่งภาพตัวเองพอกหน้ากับลูกๆค่ะถ่ายมาให้ดู แล้วบอกว่าเนี่ยทำจริงๆนะไม่ได้ทำเล่นๆนะเจ้าค่ะ แต่หนูเห็นแค่ว่าแค่เขาเขียน ข้อมูลแต่ละท่านนะเจ้าค่ะอย่างน้อยแต่ละท่านมีประมาณครึ่งหน้ากระดาษเนี่ย หนูว่าเขาเป็นความตั้งใจที่เขาจะบอกกล่าวเรื่องเล่าเรื่องราวความดีที่ที่เขาทำนะคะเดี๋ยวก็ว่าแค่แค่นี้ก็รู้สึกดีมากแล้วเจ้าค่ะค่ะ
อืม
ไอเดียดีมาก <laughs>
ธรรมดาก็แบ่งปันนะรายการ อะไรนะสิ่งดีๆ
ค่ะ ก็วันวันนั้นเห็นพี่จิ๊บแจ้งว่าเดี๋ยวช่วงงานเพื่อฟ้าดินก็จะมีให้ให้เล่าเรื่องราวการแบ่งปันเรื่องการกสิกรรมด้วยอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งใน ในที่เป็นก็เรียกว่ากิจกรรมในการทำแบ่งปันด้วยค่ะในการทำกิจกรรมและสาธิตด้วยแบ่งปันด้วยเจ้าค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็จะมีภาคใต้เจ้าค่ะ แจก ก็จะเป็นพี่น้องแต่ละสวนป่านาปุนทั่วประเทศเจ้าค่ะที่ทำเมื่อวานก็จะมีภาคใต้แจกกิ่งผักเหลียงอะเจ้าค่ะสามร้อยกิ่ง
อ่า
แต่จะแจกให้คนละสิบกิ่งแล้วก็เขียนเขียนบอกความดีมาว่าทำอะไรบ้างอะเจ้าค่ะตอนนี้เริ่มพี่น้องภาคใต้ก็เริ่มจะแจกกันแล้วค่ะ
<coughs> นี่จะมาเห็นตัวอย่าง ทางออสเตรเลียก็ส่งภาพมาให้ดูคุณมาริสาโอ้โหมะเขือเทศลูกใหญ่เลย ใส เลยโอ้โหเขาบอกว่า ต้นรับไม่ไหวต้องเอาเชือกมา มาโยงไว้โน่นนะ พวงใหญ่ ขนาดอยู่นู่นนะออสเตรเลียเขาบอกว่าเขาใช้ น้ำหมักพลังศีล
<laughs>
แล้วเลย
มีน้ำหมักพลังเสีย
เป็นยังไงน้ำหมักพลังศีล
ก็ คือตอนที่ทำรายการกิจกรรมไร้สารพิษใช่ไหมเจ้าคะตอนแรกๆเราเราก็ตั้งใจว่าจะเผยแพร่ความรู้แต่พอพอทำรายการไปอะเจ้าค่ะมันมีจะมีอยู่เทปนึงที่ ที่มาเลเซียนี่คือพี่ล่าที่ท่านอยู่ออสเตรเลียใช่ไหมเจ้าคะพื้นที่บ้านท่านน่ะ ที่ปลูกปลูกปลูกผักปลูกผักทั้งหมดเลยเจ้าค่ะ
อ่า
ปลูกผักแล้วแล้วท่านก็พาเดินรอบๆบ้านเสร็จปั๊บ
อ่า
แล้วอาสามาตัวทองที่ท่านอยู่สุพรรณที่ท่านปลูกข้าวค่ะท่านก็บอกว่า โหผมรู้สึก ผมรู้สึกว่าผมมาปลูกผักน้อยไปทั้งๆที่บ้านผมมีพื้นที่มากกว่าบ้านเขา ผมปลูกแต่ข้าวกับถั่ว แต่เขามีพื้นที่นิดเดียวเขาปลูกผักเยอะมากหนูก็รู้สึกว่าการทำรายการเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องเราค่ะเห็นว่าแต่ละบ้านทำอะไรแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันนะคะว่าอ๋อต้องทำยังไงบ้างค่ะ อย่างอย่างน้ำหมักพลังศีลเนี่ยเราก็ใช้ ปัสสาวะใช่ไหมเจ้าคะที่ เรามาเจือจางน้ำหนึ่งต่อสิบค่ะปัสสาวะหนึ่งส่วนต่อน้ำสิบส่วนนะคะแล้วก็ใช้พืชผักสมุนไพรที่มีอยู่รอบบ้านเราหมักไว้ ประมาณสิบวันก็สามวันสิบวันหรืออย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วเจ้าค่ะ แต่ที่พี่น้องมาพูดกันแล้วก็แลกเปลี่ยนในรายการค่ะพูดตรงกันอย่างนึงนะเนี่ยนะเจ้าค่ะว่า พอเรา ปฏิบัติธรรมปฏิบัติศีลมากขึ้นเนี่ย พวกแมลงแล้วก็หอยทากจะมากินผักน้อยลงอะค่ะ ตอนแรกแต่ละท่านก็มีความชังว่า อู้ปลูกผักแล้วเนี่ยทำไมต้องมากินของฉันเนี่ยท่านอุตส่าห์ปลูกไว้อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ พอปฏิบัติศีลไปก็เออแบ่งๆกันกินนะไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยพอแบ่งๆกันกินนะเจ้าค่ะปรากฏว่าเขามากินน้อยลง แล้วทากก็มาน้อยลงนะคะแล้วก็แต่ละท่านก็บอกว่าเห็นเขามากินเยอะเราก็ปลูกเยอะๆเลยเขาจะได้กินตรงนั้นแล้วที่เหลือที่เหลือก็เราก็กินอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพี่น้องเขามาแลกเปลี่ยนกันนะเจ้าค่ะว่าอ๋อ พอเรา ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการแบ่งปันแม้แต่สัตว์ที่มากินของเราเนี่ยผลผลิตที่ได้ก็มากขึ้นแล้วก็สวยงามขึ้นแล้วก็การที่เราไม่เบียดเบียนสัตว์เนี่ยสัตว์ก็มาเบียดเบียนผลผลิตเราน้อยลงเช่นกันอันนี้พี่น้องก็มาแลกเปลี่ยนในรายการนะคะ ประมาณนี้เจ้าค่ะ
พ่อท่านเพลียไหมคะพ่อท่าน
ฮะ
พ่อท่านเพลียไหมคะ หมายถึงรู้สึกเพลียไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เพลียทำไมต้องเพลียด้วย
โอ้เห็นพ่อท่านหาวอ่ะปกติไม่ค่อยเห็น <laughs> เหมือนนอนไม่พอ
หาดูยาก
เปล่า หาวของอาตมาเนี่ยมันต้องการออกซิเจน
อ๋อค่ะ
ร่างกายต้องการออกซิเจน อาตมาเนี่ยใช้ออกซิเจนเยอะ ออกซิเจน เข้าไปไม่ไม่ทันเข้าไปน้อย
ค่ะ
ก็เลยต้องหาว ออกซิเจนอาตมาใช้เยอะ อาตมาเนี่ยเปลืองออกซิเจน
คำว่าหาวหรือห่าวห่าวในภาษาจีนแปลว่ารู้สึกคึกคักรู้สึกดี
เอาจีนมา
ว่าดี
แปลว่าดี หาวหาว
<laughs> นี่หาว
แปลว่าดีสดชื่นแจ่มใสมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็แปลว่า
หาวหาว
หอน
<laughs>
Howling
ไปนู่นเลยคนละภาษา